หวัดดีเจ้าหวัดดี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 พี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกคนนะจ๊ะ มื้อนี้กสิพาไปย่างตลาดนัดเนาะมีหาเอาทิ้งขยะเร็ว มึงสิเป็นจังไดนะคะมื้อนี้ โอ้ยสีเย็นๆเด้อค่ะ อังกฤษเริ่มหนาวแล้วเด้อค่ะ ให้รถไปก่อน ค่ะ พาบักหลามานั่นมื้อนี้วันเสาร์ ไปย่างตลาดนัดวันเสาร์กันจ้ะ สีเย็นๆเนาะมื้อนี้ใส่เสื้อแขนยาว แต่ลางคนฝรั่งเพิ่นก็อากาศดีเนาะค่ะเนาะสำหรับเพิ่นเพิ่นก็ใส่เสื้อแขนกุดย่างเซ้ยอยู่ ก็จะไปย่างนำกันเนาะ ตัดไปกล่องหลังเนาะค่ะเนาะ เดินกับแม่เดินอย่าเดินไป เดี๋ยวเอาขากล่องลงอีกก่อนมันอันนี้โผล่ โดดเด้อค่ะเด้อ บ่ค่อยอยากถ่ายหน้าคนเป็นใด นี่หาวมา มาเดินตรงนี้ เดี๋ยวแม่ไปซื้ออาหารก่อน คนไม่ค่อยใส่ ไม่ค่อยมีใครใส่ผ้าปิดจมูกนะเขาก็ เดินกัน
My one by foot.
เราไม่ต้องออกฤทธิ์กับแม่นะอันนี้ต้นผักนะแม่พาดูผักนิดนึง โอ้ยเห็นไหมเขายังขายผักอยู่เนี่ย มีผัก
Many.
หืม
Fly.
อย่าไปจับนะสวยเนาะ
Come.
สวยไหมสีอะไรเนี่ยอันนี้สีอะไรมิเหา สีหยังนี่สีหยัง สีหยังนี่
สีเหลือง
สีเหลืองเออกับสีหยังอันนี้สีนี่นี่นี่สี สีเหลืองกับสีม่วงเออ
สีม่วง สีม่วงสีเหลือง
เออสีเหลืองกับสีม่วง งามเนาะบักหลาเนาะ
เป็น
มามึงนี่เอามามึงเอียงนี่
Look at that.
อุ้ย อันนี้โหระพาบ่ No African Blue Brazil
Can you come on?
อุ้ยกินเหมือนโหระพาเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแม่แม่อันนี้แป๊บนึงแม่ถ่ายผักแป๊บนึง
My can you look at that?
โอ้ย
We man.
ครับ สีนี่เหรอ
Um,
ว้าวอันนี้สีอะไรนี่สีหยัง
สีแดง
สีแดงแล้วสีนี่เดะสีนี่ สีหยัง
สีเขียว
สีสีอะไร สีนี่สีหยังเนี่ย ใส่แว่นตาดำแนมบ่เห็นสีอีกสีส้มหยัง
สีส้ม
ชมพู
ชมพู
แล้วนี่เดะสีหยังนี่สีหยัง
สีขาว
สีขาวอุ้ยสวยเนาะ ดอกไม้สวยๆเลย
สีขาว
บ่แม่นอันสีชมพูอ่อน
สีชมพู
ครับฮายา I just um take a look. Okay. Yeah, thank thank you. บอกพ่อใหญ่ว่าอันย่างเบิ่งก่อนเด้อว่าแล้วก็ว่าเลยย่างโลดแล้วว่านี่แหมดอกไม้ก็มีเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งดอกไม้อันนั้นก็เป็นเขาเจ้านั่งดื่มเบียร์เนาะค่ะเนาะพู้นทางหลังพู้นมีหาวใส่มาเบิ่งผักทางนี้เบิ่งมานี่ก่อนเอ้าอันนี้คือผักชีเรื่องผักเนาะจ้ะเนาะผักเขียวๆสะระแหน่แม่จ้ะนี่สะระแหน่ก็มี peppermint สะระแหน่ก็คือ peppermint อันนี้ garden mint มันก็สิมีหลายพันธุ์เนาะจ้ะเนาะอันนี้ตัวนี้เป็น garden mint แล้วก็เป็น Moroccan mint ก็มีก็มีเนาะค่ะอืม garlic อิหยังต้นกระเทียมบ่มีฮอดกระเทียมไหมอืม
แม่นี่
คล้ายๆผักอันนี้เราเลยผักอิหยังอะนะผัก
แม่นี่แม่
ครับครับ
นี่
โอ้ยผักชี coriander coriander คือผักชีอันนี้ผักชีลาวก็มีโอ้ยนี่โหระพาอันนี้ Thai basil นี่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 โหระพามากับบักหล่าโอ้ย
ไม่ได้ tree man the tree.
อุ๊ยอยาก Thai basil อันนี้แอฟริกันโอ้ยไปผักเดี๋ยวค่อยเดินมาดูอันนี้ก็เป็นร้านอังกฤษนะคะเป็นรถน่ารักดีคนยืนต่อคิวเดี๋ยวแม่ไปซื้อร้านป้าอ้อมแป๊บหนึ่ง
Money. นี่แม
โอ้ยเขาเอาไว้ตกแต่งสวนอันนี้น่ารักดีเนาะตุ๊กตุนตุ๊กตา
แคม
เออมังกรเนี่ยไม่หาดูมังกรมังกรเห็นมังกรมีหนอนด้วยนี่หนอนอย่าอย่าจับนะอย่าจับนะแล้วก็อย่าเดินเข้าไปเขาไม่ให้เดินเข้าไป
โอ้ยสอง
ใส่ตัวอะไรคะ
สาม
มีกบด้วยอันนี้ตัวอะไรตัวอะไรตัวเม่นใช่เม่นไหมกบไม่จับนะลูกไม่จับนะไม่จับนะคะ <coughs> มันยางตลาดจ้ะอันนี้ร้านขายเสื้อผ้าคนหลายเติบอยู่ได้มั้ยนี่อุ้ยมีหาวดูนี่มีหน้ากากเห็นไหมนี่นี่นกฮูกก็มีอย่าจับอย่าจับนะ don't touch don't touch don't touch
แคม
เขาเลียลิ้น don't touch นะทำ มีหาวมึงนี่นาพี่หลอกนี่มึงมีหาวมามึงนาพี่หลอกมีหาวตัวอะไรเนี่ย มีหาวตัวอะไร ดูที่ตัวอะไร ตัวอะไร
เป็นเอเลี่ยน
เอเลี่ยนว้า อุ้ยตัวนี้มังกรนี่หาวดูหน้ามังกรยี่สิบเจ็ดปอนด์ ใกล้ฮาโลวีนแล้วเอาไปประดับหน้าบ้าน อันนี้ร้านผลไม้เดี๋ยวจะค่อยเดินมาซื้ออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนี้พาเดินอ้อมตลาดแป๊บหนึ่งพาดูว่ามันมีอะไรบ้าง ครับน่ารักเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อ อันนี้ร้านดอกไม้ปลอมมันเป็นดอกไม้ปลอมเอาไว้ บางคนเขาก็เดี๋ยวมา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 ถ่ายอันนี้แป๊บหนึ่งมานี่กับแม่ อันนี้ดอกไม้เนาะค่ะ ร้านดอกไม้อันนี้ปฏิทินก็มี ปฏิทินแล้วก็เป็น puzzle นะคะไว้ต่อ พวก crossword ไอเล่นตัวอักษรนะนะคะ อันนี้ก็เป็นสบู่ เป็น handmade ด้านนู้นก็ เป็นผลไม้ เดี๋ยวเดินพามาดูใกล้ๆเดี๋ยวมีหาวกินแตงโมไหมวันนี้ กินปะแตงโม แตงโมเอาแตงโมไหมเดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะ อันนี้ขาย ดอกไม้ประดับ ก็ยังมีอยู่แต่ร้านแรกเยอะกว่า อันนี้ร้านขายขนม ไม่เอาโดนัทเปล่า เอาไหม
No.
ไม่เอา นี่ร้านซ่อมนาฬิกา นี่เคยมาซ่อมอยู่ ห้าปอนด์หกปอนด์นี่แหละแต่วันนี้ไม่ได้ถือมาเดี๋ยววันหลังค่อยเอามาซ่อม เดี๋ยวมามามาเดี๋ยวมามาเดินอ้อมแป๊บนึง อันนั้นก็ร้านขาย breakfast roll burger jumbo hot dog อันนั้น butcher รถ
Here.
หืม อันนี้ร้านนี้เมื่อก่อนเขาเคยขายเส้นก๋วยเตี๋ยวเอ่อเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้น เส้นขนมจีนนะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ขายเขาบอกเขาไม่ค่อยไม่ได้เอามาอันนี้เป็นพวกเม็ดถั่ว เม็ดถั่วเม็ด เนี่ยค่ะเม็ดถั่ว ครับเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปแม่แค่ถ่ายอันนั้นก็เป็นคาเฟ่นะคะคนก็นั่ง ดื่มกาแฟกัน ยังไม่ซื้อนะมากับตัวเล็กเดี๋ยวนี้จะเดินถ่ายรอบๆตลาดก่อน เสียงก็จะจอกแจ๊กจอแจเนาะจ้ะเนาะ วันนี้อากาศดีนะคะ โอ้ยไม่มีฝนนี่ก็สุดยอดแล้ว อันนี้ก็อุปกรณ์ช่างทั้งหลายนะคะ ขายอุปกรณ์ช่าง อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับเจวเวลรี่ เป็นมุกนะคะ ใครเป็นชอบชอบมุก
Buy food.
ขายผ้าปิดจมูกด้วย ก็เป็นมุกประดับต่างๆเนาะ เจ้าของร้านไปไหนไม่รู้ เฮ้ยอย่าไปจับของเขาเด้อบอกละเดี๋ยวตกของเขานะ มาแม่ไปแล้วนะ
Ma'am said that.
แล้วนี่ร้านขายเข็มขัดนะคะ อันนี้ก็เป็นตลาดนัดบรรยากาศที่ซอสบรีเมืองที่นี่อยู่เนี่ยค่ะ อยู่ใน town นะคะ ก็ถ่ายมาให้ชมกันจ้า แล้วก็นี่เสื้อผ้านะ แขะแขวนคล้ายๆบ้านเราเลย อันนี้ก็เป็น เป็น local farm เนาะเขาขายพวกของมาจากไก่จากวัว ผลิตภัณฑ์จากไก่จากวัวมีไส้กรอกมีชีส แฮมนะคะ เยอะแยะมากมาย หมูก็มี โอ้ยมี coffee น่ารักน่ารัก อันนี้ก็เป็นอาหารสัตว์ แล้วก็อันนู้นเป็นขายพวกเอ่ออันนี้ของน้องหมา น้องหมา น้องแมว
Okay, my leg. My leg. Don't do that.
นี่มีหาวดู เอาไหมเนี่ย เอาไว้ให้นอนเล่น เอาไหมสักอันหนึ่ง เขาเอาไว้ให้หมา
Mm.
เอาไว้ให้หมา เราไม่มีหมาที่บ้าน เอาไป
Yeah, we have there.
เรามีหมาก่อน อันนี้ขายเครื่องสำอางจ้ะ กองข้อลอกไข่แร่ก็มีเนาะ
And the
ลิปสติกก็มี
there.
<laughs> หมาน้อยอยากเล่นด้วย <laughs> แต่ไอ้ไอ้ไอ้มีหาวลูกชายก็ไม่ค่อยชอบหมาแบบว่าพุ่งใส่เขานะเขาจะชอบหมาตัวน้อยๆ อันนี้ขายเสื้อ กี่นาทีละ สิบสี่ อันนี้ขายกางเกง ขายกางเกงคล้ายๆกางเกงบ้านเราเลย อันนี้ก็เป็นผ้าปิดจมูกแบบแฟชั่น ขายผ้าปิดจมูกแฟชั่นนะคะ แล้วก็เสื้อผ้า แล้วก็มีฟอสซิลด้วย อืม ฟอสซิล แล้วก็ขายพวกมีธูปหอมด้วยนะคะ ร้านนี้ เป็นพวกหมวก handmade
Can you wait?
ร้านนู้น
I know that one that way.
หิวไหม
Yeah.
อ่ะ มาซื้ออาหาร ซื้ออาหาร
Ma'am, you want that one?
ครับ ครับ คิวอยู่ไหนอ่ะ
Mm.
เอาใส่เอา สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับป้าก่อน สวัสดีครับ อยากอาย อยากอาย
อายอะไร
ไอ้น้องไอ้นี่มันมันมัน
อายอะไรครับ
<laughs>
ไม่เดินนะบอกว่า
มีอะไรบ้างหมูหมูหมูหมดแล้วเหรอเดี๋ยวยังกำลังย่าง มันไหม้ ไอเตาน้องเขาล้างเตา เตาย่าง โอ้ปอเปี๊ยะทอดจ้า
That ten pound please.
ไก่
Wait for the uh
แล้วก็
peanut sauce
แกงเขียวหวาน
You want the bag? That one you go now and you go peanut sauce yeah.
อันนี้พะแนง อยากได้หมู
หมูไว้กันนะจ๊ะ ฮัลโหล
งั้นเอานี่ก่อนให้นี่
อ่ะของหนู
ก๋วยเตี๋ยวเหลือไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
หมดแล้วขายดีขายดี
เอากล่องไหม หนูเอาถุงไหม
ทำเหรอขาย จ้ะจ้ะ พรุ่งนี้เหรอมีเหรออ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกรอบนึง เฉพาะอาหารใช่ไหมคะ อ๋อ
หกปอนด์จ้ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ทอนสิบสี่ ดีนะไอ้น้องแรกไอ้ดาวไว้เนี่ยพรุ่งนี้มันงั้นพรุ่งนี้ไม่มีแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวหมูค่อยเดินมาอีกรอบนึงดีกว่า
จ้ะ
จ้ะขอบคุณค่ะไปได้ได้เสบียงแล้ว กินไหมกินตอนนี้ไหม กินปะ
You can go there.
ฮะ นั่งตรงไหนจะนั่งตรงไหน
No, I need to.
ฮะ ปวดฉี่
I need to see.
ซื้ออะไร ซื้ออะไร ซื้ออะไรคะ อืม ตัวเล็ก ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดนัดเนาะ นี่ก็พามาเดินดู ถ่ายกันแบบว่าไม่ตัดต่อเลยนะคะ แต่ว่าพี่ร้านไทยก็ พี่แกน่ารักนะคะ เวลาซื้อแกจะชอบแถมให้ตลอด บางทีถ้ามาช่วงแกปิดร้านน่ะ ถ้าของที่มันขายไม่หมดแกก็แบ่งให้นะ แต่วันนี้ก็อยากซื้อแกมากกว่าเนาะ คนทำมาค้าขายเราเข้าใจ แต่บางทีแกก็บอกไม่เอาให้ก็คือให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่ก็ไม่ได้เน้นถ่ายหน้าพี่เขาเท่าไหร่ก็ขออนุญาตแกอยู่แกก็โอเคอยู่นะ แกก็น่ารักค่ะ นี่แหละนี่ก็จะมาเดินแค่นี้แหละ ไม่ ไปไหน จะไปไหน ไปไหนลูก เย็นๆนะวันนี้วันเสาร์ ไปไหน เอาแม่ไม่เข้าไปตรงนั้นนะ เห็นไหมเขายืนนั่นน่ะ จ้า นี่ก็คือบรรยากาศเมืองที่นี่อยู่นะคะ เป็นเมืองมอซอสบุรีค่ะ หนูเอามิเฮากลับมาตรงนี้ลูก มาด้านนี้ หืม
I can see you.
อืม ตึกตรงเนี้ย ตึกตรงกลางตลาดตรงนี้เลยเป็นเป็นตึกที่เขาเอาไว้เวลามีงานแต่ง มีกิจกรรมงานอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาจัด พรุ่งนี้พี่เขาบอกว่ามีอาหารขายด้วยนะคะ พรุ่งนี้ เดี๋ยวนี้จะจะมาเดินอีกรอบหนึ่ง ครับ แว่นตาอยู่ไหนอ่ะเอาแว่นตาไว้ในนั้นเหรอ เดี๋ยวนี้ให้ดูตึกสวยๆฝั่งนี้นะ เพราะนี้ชอบมากเลย ตึกที่นี่เขาทำแบบเก่าๆอ่ะ
ดูจ้างมัน
ครับครับ อันนี้ก็เป็นที่จอดจักรยาน เดี๋ยวแป๊บนึงลูก ร้านนู้นเป็นร้านขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมของผู้ชายนะคะ เนี่ยดูนี่ถ่ายตึกให้ดู ตึกมันสวยดีค่ะ ตึกเก่าๆ เป็นแบบคลาสสิกดี ด้านนู้นก็มีนะ ตึกสวยๆ ด้านนู้น นี่ก็จะถ่ายกล้องไปด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะ ชอบตึก แล้วที่เมืองที่นี่จะไม่มีตึกสูงนะคะ เขาจะมีกฎหมายเรื่องการบุกสร้างอยู่แล้วว่าเราจะเขาจะสร้างตึกได้สูงแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยจ้ะ ก็ถ่ายให้ชมเนาะ บรรยากาศเดินมาอีกวนรอบหนึ่ง <laughs> โอเค ไปจริงๆแล้วค่ะ จบ ขอจบตลาดนัดเมืองซอสบรีเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ โชคดีทุกคนสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งเนาะ แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยจ้า มีวันดีๆทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ